สวัสดีครับก็กราบสวัสดีมิตรรักทรัพย์เจริญพรบอลสีนะครับผมวันนี้ก็พาพี่ๆเพื่อนนะครับผม มาขุดมันนะครับผมขณะนี้เวลาก็จะอยู่ที่ประมาณเที่ยงนะครับผมวันนี้ก็ตรงกับวันที่ เก้า พฤษภาคมนะครับอากาศทางนี้ก็ร้อนเปรี้ยงเลยนะครับผมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับผมนี่นะครับ อากาศแดดร้อนมากเลยนะครับผม อาทิตย์ ที่แล้วนะครับผมก็มีฝนตกโปรยปลายลงมาแค่วันเดียวนะครับนี่นะครับผมวันนี้เราก็มาถอนมันเนาะนะครับผมราคามันวันนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณสามบาทแปดสิบเอ้ย สามบาทประมาณสามบาทแปดสิบสตางค์นะครับผมหรือว่าสามบาทห้าสิบสตางค์เนาะนะครับผมแต่ว่าก็อยู่ประมาณนี้นะครับ วันนี้นะครับผมก็ มาถอนมันนะครับผมนี่นะครับมันก็ยังไม่ได้ถอนนะครับผมนี่เนาะ นี่นะครับผมแล้วก็ หักยอดไว้แล้วนะครับผมก็ถอนได้ประมาณเท่านี้นะครับนี่นะครับ ตรงนี้ก็ เป็นมันที่เราถอนแล้วนะครับผม อันนี้ก็ตากแดดอยู่นะครับนี่นะครับผม หัวใหญ่มากเลยนะครับผมแต่ว่าก็ยังไม่ใหญ่มากเท่าไหร่นะครับเพราะว่าต้นเขาก็ยังไม่ใหญ่ครับ นี่นะครับผม นี่ ตอนนี้เราก็จะ เอามันใส่กระสอบนะครับผมเพราะว่า มันตากแดดนะครับ ตอนเย็นเดี๋ยวเราจะเอาไปรวมกับที่บ้านหลังใหม่โน่นนะครับผมเราจะเอาไป ขายนะครับผมเพราะว่า เราจะไม่เอาไว้นานนะครับเผื่อว่าเขาตากแดดแล้วเขาจะแห้งนะครับผมพอแห้งแล้วน้ำหนักเขาก็จะไม่มีนะครับผมมันก็จะเป็นมันที่แบบไร้น้ำหนักนะครับผมพอเขาแห้งแล้วเนาะนะครับก็ให้มันเปียกๆแบบนี้นะครับผมก็ค่อยจะมีน้ำหนักหน่อยก็จะราคาดีหน่อยนะครับผม มาชมเนาะบรรยากาศที่นี่นะครับผมเพราะว่า ทรัพย์เจริญพรบอนสีทำอะไรบ้างนะครับผมในแต่ละวันนะครับเพราะจริงๆแล้วก็งานเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ก็งานผสมปูนช่วยช่างนะครับผมแล้วงานแบบไปดู บ้านด้วยนะครับแล้วก็ทำบ้านแล้วก็ถอนมันนะครับผมวันก่อนก็ลงหมูนะครับผมนั่นก็เป็น นั่นนะครับผม พ่อก็ทำโรงสีข้าวนะครับ นี่ก็เป็นหลังบ้านนะครับผมหลังบ้านของพ่อกับแม่นะครับผม นี่ก็เป็นต้นใบเตยเนาะนะครับผมนี่ใบเตยเป็นดงเลยนะครับ นี่ก็เป็นต้นหมากนะครับผมนี่นะครับ ต้นหมากนะครับผมที่แม่ปลูกไว้นะครับผมรอบบ้านเลยนะครับ หมากแม่ก็เพิ่งขายไปนะครับผมได้ประมาณสัก สองหมื่นกว่าบาทนะครับผมได้แปดร้อยกิโลเนาะแปดร้อยกิโลก็อยู่ที่ประมาณสองหมื่นกว่าบาทนะครับนี่นะครับผม นี่นะครับหมากก็เป็นราคาเหมือนกันนะครับผม เพราะทุกอย่างรอบบริเวณก็มีแต่เป็นเศรษฐกิจ นะครับผมเป็นเศรษฐกิจของชาวบ้านของชนบทนะครับผมทำอะไรก็อ่าล้วนแล้วแต่ว่าเป็นเงินเป็นทองนะครับผมที่ดินเราก็ปลูกมันปลูกอ้อยนะครับ นี่นะครับผมก็ช่วยกันนะครับคนละไม้คนละมือนะครับผม นี่นะครับ โอเคครับผมคลิปนี้ก็พาเพื่อนๆนะครับผมมาเก็บมันใส่กระสอบนะครับผมนี่นะครับผมมีดตัดมันเรานะครับ นี่นะ ก็ ทำอย่างนี้นะครับผม ก็เก็บมันใส่กระสอบเพื่อว่าจะนำไปขายนะครับ นี่นะครับ ขอบคุณพี่วินเพื่อนนะครับผมที่แวะเข้ามา รับชมเป็นกำลังใจเรื่อยมานะครับผมและก็ไม่ทอดทิ้งกันนะครับผม ก็ชีวิตก็ ดำเนินไปด้วยดีนะครับผมที่ต่างจังหวัดนะครับผม งานก็มีอะไรก็ทำไปนะครับผม นี่นะครับบรรยากาศ ที่บ้านก็ร้อนมากเลยนะครับผมนี่เนาะ แดดร้อนระอุเลยนะครับตอนนี้ เราก็ได้แต่ นั่งในร่ม นะครับผมเก็บมันเก็บอะไรไปนะครับผมช่วงนี้ก็เป็นช่วงเที่ยงเนาะนะครับผม ก็ออกมาจากบ้านที่ บ้านหลังใหม่นะครับผมที่ไปช่วยเขาผสมปูนนะครับ นี่นะครับผมก็มาเก็บมันนะครับผม เพื่อว่าจะนำไปขายตอนเย็นนะครับ โอเคครับผม ขอบคุณพี่เพื่อนๆนู่นพนักงานเรามาแล้วนะครับผมยาย แล้วก็นู่นนะครับผมเด็กๆมาแล้วนะครับพนักงานเรา ครับผม นี่นะครับ มาเร็วๆโอ้ <laughs> คุณยายนะครับคุณยายทุนะครับ แล้วก็เด็กๆนะครับผมมาช่วยเก็บมันเนาะเอากระสอบมา แล้วก็เก็บกองนั้นนะครับโน่นนะครับผม เก็บเลยคนละกองเร็วๆจะได้เสร็จไวๆเราจะได้ไปกินข้าวนะครับผมก็จะได้ไปช่วยช่างที่บ้านโน่นนะครับ นี่เนาะนะครับผม ก็เป็นบรรยากาศ เก็บยังไม่ได้ครึ่งนะครับผมโน่นเหลือเยอะเลยนะครับ แต่ว่า ก็จะเอาไปขายก่อนนะครับผมแล้วก็จะเอารถไถนะครับผมมา เกรดออกมาไถนะครับผมแล้วก็เดินเก็บเดินเก็บเลยนะครับมันก็จะได้ง่ายนะครับแต่ถ้าเราขุด <laughs> ไม่รู้วันไหนจะเสร็จนะครับผมขุดไปขายไปก็ มันก็ไม่เสร็จสักทีนะครับถ้าเป็นรถไถไถเลยมันจะได้ง่ายนะครับผม นี่นะครับ นี่นะครับผม ทำช่วยกันคนละไม้ละมือนะครับ
มันต้องอันนี้ป่ะ
นี่นะครับโอเคครับผมคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับขอบพระคุณพี่เพื่อนๆนะครับผมที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจนะครับผม คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมด้วยบรรยากาศการเก็บมันนะครับนี่นะครับ บ๊ายบายครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ